ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับต่อนนี้ไป ก็โปรดฟังการปฏิบัติในพระกรรมฐาน สำหรับการปฏิบัติพระกรรมฐานที่จะพูดต่อไปนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติสำหรับระเบียบภายใน หรือว่าโดยเฉพาะคนที่อยู่ภายในวัด แต่ว่าท่านทั้งหลายที่อยู่นอกวัดจะปฏิบัติด้วยก็ได้ที่บอกว่าเฉพาะคนภายในวัดก็เพราะว่าถ้าจะพูดมากไปถึงคนภายนอก ก็เกรงว่าจะเห็นว่าเป็นการ บังคับกันเกินไป แต่ความจริงวิธีปฏิบัตินี่ไม่ใช่การบังคับ หรือว่าเราปฏิบัติเพื่อมรรคผล คำว่ามรรคผลก็หมายถึงว่าทุกคนต้องการนิพพาน ปัญหามีว่าทุกคนนะถ้าจะปฏิบัติเพื่อนิพพานนะหวังก็ได้แน่นอนไหมว่าจะไปนิพพาน ทั้งนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สร้างกำลังใจตามนี้ ตามธรรมดาของคนเดินทางไกล เราจะเดินกันแค่วันเดียวได้ชั่วครู่เดียวถึงย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ไม่แน่นักอาศัยที่กำลังกายกำลังใจมีความฉลาด ก็สามารถจะทำทางไกลให้เป็นทางใกล้ได้ ถึงแม้ว่าเราไม่สามารถจะทำทางไกลเป็นทางใกล้ได้แต่ว่าเดินไปไม่หยุดยั้งเราก็ถึงปลายทางชั้นใด สำหรับพระนิพพานนี่มีคนส่วนมากพูดว่าไม่หวังในพระนิพพานก็เป็นเรื่องของท่าน เพราะว่าคนบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนานี่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามีกำลังใจไม่เสมอกัน ในเมื่อการที่มีกำลังใจไม่เสมอกันอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาก็จะไม่เข้าไปยุ่งกับกำลังใจ กำลังใจของคนที่ไหนเท่าไรเป็นเรื่องของท่านเรามาพูดกับเรื่องของเรา เวลานี้ทุกคนปฏิบัติมโนมยิทธิได้แล้ว แล้วก็มีมากรายด้วยกันที่ปฏิบัติมโนมยิทธิได้ สามารถไปเห็นสวรรค์ได้ เห็นพรหมโลกเห็นนิพพาน เห็นนรกเปรตอสุรกายได้ แล้วก็บอกว่าปรารภว่าเวลานี้จบกิจจากการศึกษาของวัดท่าซุงแล้ว แต่ความจริงบรรดาท่านพุทธบริษัทการปฏิบัติในมโนมยิทธิไม่ใช่จบการศึกษา ทางนี้เพราะอะไรเพราะว่ามโนมยิทธิก็ดีสองในวิชาสามก็ดี ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เราปฏิบัติเพื่อเข้าถึง สามารถทำได้เห็นได้ไปได้ เรื่องนี้เพื่อเป็นการป้องกันความสงสัยกำลังใจของเราเท่านั้นเอง เพื่อสร้างความมั่นใจในจิต จิตเราจะได้ไม่สงสัยว่าพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ไม่ใช่สอนแบบเลอะเทอะเป็นการสอนตามความเป็นจริงว่ามีจริง ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงก็ดี บรรดาภิกษุสามเณรก็ดีที่ปฏิบัติกรรมฐานอยู่ จงอย่ามีความรู้สึกว่ามโนมยิทธิที่เราได้ เป็นการพอสำหรับเราแล้วเราทำจบแล้วอันนั้นยังไม่จบ มโนมยิทธิที่พวกเราได้เป็นฌานโลกี ฌานโลกีนี่ถึงแม้ว่าเราจะพบอะไรได้ก็ตาม สามารถจะเห็นนิพพานได้เรื่องนิพพานนี่ความจริงเป็นของไม่หนัก เพราะว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ได้ทรงหวงนิพพานไว้เฉพาะพระองค์ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพระองค์ทรงใกล้จะนิพพาน สมเด็จพระพิชิตมารก็ทรงมีพระพุทธฎีกา ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ คำสอนใดที่เราจะหวงไว้เฉพาะครู อันนั้นไม่มีอยู่สำหรับเราเราสอนแล้วทุกอย่าง เมื่อตถาคตนิพพานไปแล้วพระธรรมวินัยที่สอนเธอไว้จะเป็นศาสดาสอนเธอ คำว่าศาสดาก็แปลว่าครู ฉะนั้นความรู้ทุกอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเวลานี้เราก็มีสิทธิ์นำมาใช้ทั้งหมด แม้แต่ว่าพระนิพพานที่มีหลายคนบอกว่าเกินวิสัยสำหรับเรา ก็ช่างไป จะเกินวิสัยสำหรับใครก็ช่างก็ถือว่าไม่เกินวิสัยสำหรับเรา ถ้าชาตินี้เราไปไม่ได้ชาติหน้าเราก็อาจจะไปได้ ชาติหน้าไปไม่ได้ชาติโน้นเราก็อาจจะไปได้แต่เราตั้งใจไปไว้ทุกชาติ ไม่รู้ว่าชาตินี้ใครจะว่าบ้าว่าบวมยังไงก็ตามถ้าเราบ้าเพื่อปณิพานดีกว่าบ้าไปนรก ดีกว่าบ้าลาภบ้ายศบ้าสรรเสริญบ้าสุข บ้ารับสินจ้างรางวัลชาวบ้านชาวเมือง ทำจิตให้เป็นทาสไม่ทำใจให้เป็นไทยบ้าประเภทนั้นลำบากกว่าเรามาก ตอนนี้วิธีที่เราจะเลิกละความบ้าค่อยๆละมันละทีเดียวมันหมดความบ้าไม่ได้ เวลานี้เราบ้าในอะไรบ้างบ้าในความรักบ้าในความโลภบ้าในความโกรธบ้าในความหลง ไอ้ที่ว่าบ้าก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีการทรงตัว ปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตพยัง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก ภัยอันตรายเกิดจากความรัก ทั้งทั้งที่เราฟังอยู่อย่างนี้เราก็ยังบ้ารักกันอยู่ตลอดเวลา แต่ก็จำจะต้องบ้าเพราะเราเกิดมาในกลุ่มของความเป็นคนบ้า ในเมื่อมันบ้ามาแล้วก็ค่อยคลายบ้าทีละน้อยละน้อยอย่าคลายมากคลายมากมันจะเครียดเกินไป วิธีคลายบ้าทำยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาภิกษุสมณเณรผู้รับฟังปฏิบัติตามนี้ เราจะนำสังโยชน์สิบรายการมาเป็นเครื่องปราบความบ้า พิจารณาดูใจเราว่าใจเราบ้าอะไรบ้างในสังโยชน์สิบรายการ หนึ่งสักกายทิฏฐิ เรามีความความเมาในร่างกายว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราหรือไม่ รวมความว่าเราคิดว่าร่างกายที่มันจะทรงตัวตลอดกาลตลอดสมัยไม่รู้จักตายไม่รู้จักแก่ไม่รู้จักป่วยนะมีความรู้สึกอย่างนั้นไหม เห็นชาวบ้านเขาแก่ไม่เคยมีความรู้สึกว่าตนเองวันหนึ่งข้างหน้ามันจะแก่ เห็นชาวบ้านเขาป่วยก็มีไม่มีความรู้สึกว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราอาจจะป่วยอย่างนี้ เห็นเขาจะบ้านมีความตกระกำลำบากมีการทุพพลภาพในร่างกาย เราก็ไม่เคยคิดว่าอาการร่างกายเราจะเป็นอย่างนี้ ในที่สุดเห็นชาวบ้านก็พลัดพรากจากของรักของชอบใจเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นอย่างนี้ เห็นชาวบ้านเขาตายเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะตาย ขอประทานอภัยเถิดครับ ว่าทุกท่านที่ฟังอยู่นะความบ้าอย่างนี้มีอยู่ไหม ถ้ายังมีส่วนใดส่วนหนึ่งพยายามลดความบ้ามันเสีย นี่หมายความว่าเราพยายามจะตัดความบ้าจะตัดให้มันมากตัดทีละน้อยละน้อย และข้อที่สองที่เราต้องลดความบ้า ที่เราบ้าคือสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าในความดีในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าความดีของพระอริยสงฆ์ สงสัยว่าพระอริยสงฆ์ไม่มีแล้วในโลก พระพุทธเจ้านิพพานไปนานแล้วเวลานี้ไม่มีพระอริยสงฆ์ ความบ้าอย่างนี้มีสำหรับเราไหม คำสอนของพระพุทธเจ้าที่บอกว่าถ้าสามารถฝึกสองในวิชาสามได้ ฝึกมโนมยิทธิได้ฝึกห้าในปัญญาหกได้เป็นต้น อย่างนี้ถ้อยคำใดที่องค์สมเด็จพระทศพลสอนไว้ เราฝึกได้เราก็ไม่สงสัยติดตามพระพุทธเจ้าบอกสวรรค์มีจริงไหมเราก็ต้องไปสวรรค์ พรหมโลกมีจริงไหมเราก็ไปพรหมโลก พระนิพพานมีจริงไหมเราก็ไปนิพพานนรกเปรตอสุรกายมีจริงไหมไปที่นั่น ใครเขาพูดว่าอะไรมีที่ไหนยังไม่เคยไปไปที่นั่นไปมันไม่ยาก อาการอย่างนี้เราฝึกให้มันเข้าถึงเสียจริงๆจะได้ลดความบ้าคือความสงสัย แต่ว่าบางทีเราก็ไม่บ้าคนเดียวนะ คนอื่นเขาดีเราไปหาคนอื่นเขาบ้าเสียด้วยเพราะเราทำไม่ได้อย่างนี้ไม่ควร ความบ้าประเภทนี้ต้องลดค่อยๆลดลงไปด้วยเหตุด้วยผล แล้วก็วิธีลดยังไงจะว่ากันไปทีหลัง ตอนนี้สังโยชน์ข้อที่สาม นั่นคือไม่เห็นชอบโดยศีล ก็หมายความมาขึ้นชื่อว่าการปฏิบัติในศีลวาจาดี กายดี ต้องรวมทั้งใจดีด้วยศีลถ้ามีแต่กายวาจาไม่เป็นเรื่อง คือก็ต้องใจดีสำหรับฆราวาสชาวบ้าน ใจคิดจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเมื่อใจคิดจะไม่ฆ่าสัตว์มือมันก็ไม่ฆ่าปากมันก็ไม่พูดจะฆ่า ใจคิดว่าจะไม่ลักไม่ขโมยของใครเมื่อใจคิดแล้วปากมันก็ไม่พูดเพื่อการลักขโมยมือมันก็ไม่ทำใจคิดว่าเราจะไม่ละเมิดความรักของบุคคลอื่นเมื่อใจคิดอย่างนั้นปากมันก็ไม่เกี่ยวพาราสีไม่พูดกายก็ไม่ทำใจคิดว่าเราจะทรงสัจวาจาอย่างเดียวจะไม่พูดวาจาไม่จริงเมื่อใจคิดปากมันก็ไม่พูดอย่างนั้น ใจคิดว่าเราจะไม่ดื่มสุราเดเมรัยใจคิดอย่างนี้ปากมันก็ไม่ดื่ม นี่ถ้าเราจะละความบ้าสำหรับฆราวาสสำหรับสมณเณรต้องศีลสิบพร้อมด้วยเสขีวัตรอีกเจ็ดสิบห้า แล้วก็พระต้องพร้อมไปด้วย สิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดรวมทั้งพิสมาจารย์ด้วยบวกธรรมะด้วยพระต้องมีมาก แต่เราทำไม่ได้อย่างนี้เราก็บ้าในสังโยชน์ข้อที่สาม ถ้าเราละความบ้าค่อยๆคลายความบ้าลงมาเสียได้แล้วไม่ช้าความบ้าก็สลายตัวไป รวมความง่ายๆว่าอันดับแรก ถ้าจิตใจเราพยายามควบคุมสังโยชน์สามรายการไม่เกิดกับใจนั่นมั่นแน่นอน นั่นก็คือว่าหนึ่งสกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันต้องตาย เราจะไม่เมาในร่างกาย ร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างเห็นร่างกายใครก็ร่างกายนั้นก็ตาย เห็นร่างกายใครเห็นว่าร่างกายนี้ก็ต้องทรุดโทรม ร่างกายเราร่างกายเขาก็ป่วยไข้ไม่สบาย ร่างกายเราร่างกายเขาก็ประกอบไปด้วยความทุกข์ ร่างกายเราร่างกายเขาไม่ช้าก็ตายเช่นเดียวกัน ความเมาในร่างกายลดตัวลง ก็รู้ว่าลดความบ้าในความเมาในร่างกายยังไม่หมดนะ มีความรู้สึกว่าจะต้องตายแต่ก็ยังรักร่างกายอยู่ แต่จิตคิดว่าร่างกายนี้สักวันหนึ่งมันจะต้องพังแน่ก็มีอยู่เหมือนกัน ไม่เมาเกินไปยังมีความรักในมันแต่ว่าคิดว่ามันจะตาย เลยไม่ประมาทในการปฏิบัติในด้านของความดี หลังจากนั้นก็ปัญญาเข้าพิจารณาความดีขององค์สมเด็จพระชินสีห์ และก็ความดีของพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งความดีของพระอริยสงฆ์ ใครคนได้ความเป็นจริงตกลงว่าทั้งสามสรณาคมนี้ คือไตรสรณาคมได้แก่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ยอมรับว่าท่านดีแน่ ไม่มีการสงสัยในพระไตรสรณาคมทั้งสามประการ หลังจากนั้นจับศีลโดยเคร่งครัด ปฏิบัติในศีลยิ่งกว่าชีวิตถือว่าตัวตายดีกว่าศีลขาด ค่อยๆนะ แต่พูดอย่างนี้จะมีใครมาลองเอ๊ะที่เขาตัวตายดีศีลขาดไปลองตีลองด่าเขาระวังระวังนะ เพราะว่าทุกคนกำลังฝึกเพื่ออย่างนี้แต่ยังไม่ถึงอย่างนั้น ด่าเบาๆอาจจะทนได้ ด่าแรงๆด่าบ่อยๆอาจจะทนไม่ไหวอย่างนี้ก็ได้ ตีเบาๆอาจจะทนได้แต่ตีแรงๆสปริงแข้งสปริงขามันจะเกิดอย่าไปยุ่งกัน เพราะว่าทุกคนกำลังฝึกการกำลังฝึกนี่ไม่ได้หมายถึงผล เป็นนั้นว่าองค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัส ว่ากฎบุคคลใดบรรเทาความเมาในชีวิตคือร่างกาย มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันจะต้องตายแต่ก็ยังรักร่างกายอยู่ไม่ใช่ไม่รัก อย่าไปเคาะอย่าไปตีอย่าไปแตะอย่าไปต้องกันเข้า แล้วก็รายการที่สองมีความไม่สงสัยในคุณพระไตรสรณาคมทั้งสามรายการ รายการที่สามมีศีลครบถ้วน ตามสัญโยชน์ได้กล่าวว่า ท่านผู้ปฏิบัติอย่างนี้ถือว่าเป็นผู้ เป็นพระโสดาบันหรือพระสกิทาคามี แต่ก็ขอบรรดาท่านภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา เมื่อฟังไปแล้วก็อย่าเมากายเกินไปนะ อ่านตามหนังสือแล้วหนังสือนี่เขาก็เขียนเฉพาะตามความเข้าใจของบุคคลผู้เขียน แต่ตรงอย่าลืมว่าการคุยเรื่องขนม มันไม่มีความรู้สึกจริงเท่ากินขนม ฉะนั้นหนังสือก็เขียนว่าถ้าระงับสังโยชน์สามรายการคือสกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าต้องตาย วิจิกิจฉาไม่สงสัยในคุณพระรัตนตรัย ศีลปตปรามาสรักษาศีลเคร่งครัดเป็นพระโสดาบันและสกิทาคามีอันนี้ยัง ถ้านักปฏิบัติก็คือคนกินแกงจริงๆต้องบอกว่ายังยังก่อน ทำไมจึงว่ายังก็เพราะว่ายังไม่เป็นจริงๆถ้าอารมณ์แค่นี้แล้วก็ยังไม่เรียกพระโสดาบันและพระสกิทาคามี ต้องเรียกว่าเป็นผู้เข้าถึงไตรไตรสรณาคม คือมีความเคารพในพระพุทธเจ้าจริงในพระธรรมจริงในพระอริยสงฆ์จริง สำหรับท่านที่จะเป็นพระโสดาบันจริงๆก็ต้องหนึ่งปฏิบัติจิตจนกระทั่งจิตมีอารมณ์รักพระนิพพานอย่างยิ่ง บรรดาจะเป็นชายก็ดีหญิงก็ดีภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม ทำความดีและจิตคิดไว้เสมออยู่เสมอว่าการความดีที่เราทำแล้ว ตายเมื่อไรเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน อารมณ์นี้ต้องมั่นคง แล้วก็ใจชาลงจากความรักในระหว่างเพศชาเล็กน้อยนะ คือไม่ค่อยจะแรงเหมือนเดิม ชาจากกำลังของความร่ำรวย ใจชาลงจากกำลังของความโกรธ ใจชาจากกำลังของความหลงมันชาเล็กน้อยไม่ชามาก หมายความอารมณ์มันเกิดช้าไปนิดหนึ่ง พอเกิดแล้วอารมณ์ก็มันเฉยไปหน่อยหนึ่ง ความรักความอยากรวยความโกรธความหลงยังมีครบถ้วนบริบูรณ์ แต่ว่ากำลังมันช้าไป และกำลังใจของท่านผู้นั้นมีความรู้สึกอยู่บ้าง พยายามว่ารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นกับกฎธรรมดาทั้งหมด แต่ว่าจะให้ละได้ทั้งหมดแต่ยังไม่จริง ยังละไม่ได้หมดแต่คิดว่าธรรมดามันเป็นอย่างนี้นี่นะ เราเกิดมาเพื่อชาวบ้านเขาด่า ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่านัตถิโลเกอนินทิโต พระพุทธเจ้าบอกเลยว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่ถูกด่าไม่ถูกนินทานะไม่มี จำไว้ว่าเราเกิดมาเพื่อถูกชาวบ้านเขาด่าเขาอยากด่าก็เชิญด่าแต่ระวังนะ พระโสดาบันนี่ด่าท่านมากๆไม่ได้หรอก ท่านมีจิตเมตตามากถึงเกรงว่าจะขาดทุนดีไม่ดีท่านให้มั่ง รวมความว่าถ้าจะเป็นพระโสดาบันจริงๆจิตต้องรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ อารมณ์เริ่มเฉยในความต้องการ นั่นก็คือความรัก ยังมีอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์แต่เฉยไปหน่อย ความโลภความอยากรวยยังมีอยู่แต่เฉยไปหน่อย ความโกรธยังมีช้าไปนิด ความหลงยังมีจืดไปหน่อย อย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบัน ฟังดูจริงๆแล้วก็เป็นของไม่ยาก ตอนนี้วันนี้เราก็มาพูดกันแค่พระโสดาบันก่อน ในเมื่อการศึกษาเขาศึกษากัน ในพระพุทธศาสนานี้พระพุทธเจ้าทรงยืนยันไว้มาก ว่าเรื่องบารมีสิบที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ถ้ามีบารมีไม่ครบถ้วนเราจะเป็นพระโสดาบันไม่ได้ ถ้ามีบารมีครบถ้วนเราก็จะเป็นพระอริยเจ้าคือตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปได้อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท พระเณรทุกองค์ <coughs> ที่ได้มโนมยิทธิแล้วสังวรให้มากคำว่าสังวรคือระวังให้มาก อย่าไปหลงฌานสมาบัติเกินไปฌานสมาบัติไม่ควรทำไม่ควรละ แต่ฌานสมาบัติเนี่ยเป็นแต่เพียงตัวระงับกิเลสเท่านั้น ถ้าเผลอเมื่อไรมันก็ฟูเมื่อนั้น ผมนั่นนอนนอนแล้วก็แววแววเสียง บางท่านบอกเวลานี้ฉันทรงอยู่ในฌานสี่บ้างฉันทรงในฌานสามบ้าง กำลังใจฉันมีสภาพแจ่มใสบ้างอันนี้ระวังระวัง มันแจ่มใสขนาดไหนจะแจ่มใสขนาดเป็นพระอรหันต์แล้วก็ไม่เป็นไร แต่ส่วนมากที่แจ่มใสมันเป็นการแจ่มใสของฌานโลกีระวังให้ดีนะ ฉะนั้นท่านนั้นหลายจงศึกษาอย่างนี้ถ้าจิตเป็นฌานทรงฌานไว้ เป็นของดีแต่ยังดีไม่พอยังไม่พ้นนรก สิ่งที่เราจะทำให้พ้นนรกก็คือสังโยชน์สิบตัดให้ได้ แต่การที่จะตัดสังโยชน์สิบต้องประกอบไปด้วยองค์คุณทั้งสิบรายการก่อน สังโยชน์ที่เราจะตัดสิบ แต่กำลังช่วยการตัดก็สิบเหมือนกันที่เรียกว่าบารมีสิบ บารมีนี่ท่านแปลว่าเต็มเรียนมาว่าอย่างนั้นแต่ว่าศัพท์ของพระพุทธเจ้าได้ฟังมา ได้ฟังมีคนก็พูดว่าพระพุทธเจ้าท่านแปลว่ากำลังใจเต็ม จะไม่ดีนะ เขาถามว่าที่วัดนี้แปลบารมีว่ายังไง ก็ตอบก็บอกที่วัดนี้แปลบารมีว่ากำลังใจเต็ม กำลังใจให้มันเต็มทั้งสิบอย่าง คือหนึ่งเต็มในการให้ทาน เต็มพร้อมในการรักษาศีล เต็มพร้อมในการถือบวช เต็มพร้อมในด้านของปัญญาค้นคว้าหาความเป็นจริง เต็มพร้อมในด้านของความเพียรเป็นการกำจัดอุปสรรค เต็มพร้อมในขันติคือการอดทนต่ออารมณ์ต่างๆเต็มพร้อมในสัจจะคือทรงความจริงไม่ท้อถอยไม่ถอยหลังไม่สับปรับ เต็มพร้อมในอธิษฐานคือตั้งอารมณ์ไว้ให้มันแน่นอน เต็มพร้อมในเมตตาคือความรักไม่มีความเลวเข้ามาผสมไม่มีความโหดร้ายมาผสม เต็มพร้อมในอุเบกขาคือการวางเฉย แล้วก็ค่อยฟังกันต่อไป แต่นี้ก็มานั่งคุยกันอะไรมันลอดไมโครโฟนกึกเขาแล้ว มาคุยสักนิดมองดูเวลาหรือประมาณห้านาทีได้ไหมสี่นาที ก็มาคุยกันสักหน่อยว่าทานบารมีเนี่ยความจริงบารมีทั้งสิบรายการนะตื่นขึ้นมาเช้า จะต้องเขียนและท่องจำไว้ ว่าบารมีสิบรายการนี้มีอะไรบ้างคือหนึ่งทานการให้ สองศีลการรักษา สามเนกขมะการอดใจใน ในนิวรณ์ห้าประการขั้นต้นขั้นต้นนะ สามปัญญารู้แจ้งเห็นจริงไม่เมาในร่างกายเราเขามีไหม สามวิริยะความเออขอโทษแล้วก็ ห้านี่มันห้าแล้วที แล้วก็ห้าวิริยะความเพียรต่อสู้สู้อุปสรรคไม่ท้อถอย ให้เพียรแล้วก็ขันติความอดทนต่ออารมณ์ต่างๆแล้วก็สัจจะมีความจริงมุ่งหน้าเฉพาะพระนิพพาน อธิษฐานตั้งใจไว้ตรงไม่หลีกเลี่ยงเฉพาะพระนิพพาน เมตตาจิตหน้าตาชื่นบานเห็นคนสัตว์เป็นมิตร แล้วก็ในที่ท้ายสิบอุเบกขาจิตคิดวางเฉยไม่โต้ตอบ ไม่รุกรานไม่ซ้ำเติมใคร กำลังใจทั้งสิบรายการนี่แหละบรรดาท่านภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายถ้าไม่สามารถจะทรงได้ทั้งสิบ มโนมยิทธิท่านั้นได้เนี่ยมันไม่มีผลหรอก ผลน่ะมีเหมือนกัน แต่มันจะมีตรงไหนนะ มีตรงที่ได้ฌานโลกีแต่ไม่ช้าฌานนี่มันจะสลายตัว อารมณ์เสื่อมมันจะเกิดคือความดีไม่ไม่ทรงตัว ถ้าความดีไม่ทรงตัวแล้วเป็นยังไง ขั้นสุดท้ายสิ่งที่เราจะไปก็คือนรก ผู้ปาทานมันจะกิน ในเวลาอีกสามนาที ขอพูดเรื่องสัญญาสัญญานี่มีสิบต้องระมัดระวังให้มากอันดับแรกตัดสามให้ได้ก่อนต้องให้ได้แน่นอน อย่าสักแต่ว่าทำเรื่องฌานโลกีได้เท่าไหร่ก็ตามแต่สังโยชน์สามยังไม่ได้เนี่ยต้องมีความรู้สึกว่าเอาดีไม่ได้ เรายังไม่เท่าถึงความดีแต่ความดีที่ตัดสัญญาสามได้ก็เป็นความดีเล็กน้อย สัญญาอีกแปดก็คือกามฉันทะ การตัดอารมณ์ในกามคุณ ปฏิฆะการตบตัดอารมณ์กระทบใจ ถ้าตัดได้สองเป็นพระอนาคามี ตัดได้อีกห้าคือไม่หลงในรูปฌาน และไม่หลงในอรูปฌานระวังให้ดีนะนี่หลงกันมากนะที่ฟังฟังพระนะ พระเนี่ยหลงในรูปฌานและรูปฌานกันหนักระวังให้ดีมันจะลงนรกไป แล้วก็ไม่หลงในมานะการถือตัวถือตน อารมณ์ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านมุ่งพระนิพพานเป็นที่ไป อวิชชาตัดกำลังใจที่เห็นว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเป็นของดีให้สิ้นไป กำลังใจมีอารมณ์เดียวคือนิพพานนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ถ้าทำได้อย่างนี้นะจะเป็นอรหันต์ อย่าไปโมแต่โมเมาแต่ฌานโลกีเกินไปบางท่านบอกสำรวจใจแม่แจ่มใส ใสแจ๋ว ไอ้ใสนั่นมันไม่ใช่ใสอารมณ์ในสภาพของพระอริยเจ้า เป็นการใสในชั้นขั้นของฌานโลกี จะใสขนาดไหนก็ตามทีถึงแม้ว่าจะเป็นพระอรหันต์ จำไว้ว่าถ้าเราจะมีร่างกายเพียงใดเรายังไม่ดีเท่านั้น เราจะดีได้จริงๆก็คือร่างกายหมดไปเข้าพระนิพพานอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน มองดูเวลาพอดีพอดี สำหรับตอนนี้ก็ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี